วันนี้มี9กฎทองแห่งความมั่งคั่งมาฝากทุกๆคนค่ะ คุณจะมั่งคั่งได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นอิสระในเรื่องของเวลาเรื่องของการเงิน และมีอิสระในชีวิต เรื่องของการเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักกฎทองของความมั่งคั่งทั้ง9ข้อนี้ ชีวิตคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ และไม่สามารถมั่งคั่งได้นะคะ มาฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าทั้ง9ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่1คุณจะต้องรู้จักเก็บออมเงิน การเก็บออมหลายคนคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ จริงๆแล้วสำคัญนะคะ บางคนบอกว่าถ้าสมมุติให้ออมเงินวันละ100บาท เดือนหนึ่งก็ได้แค่ 3,000 เอง แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะมั่งคั่ง ในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่ได้อยากจะให้เราฝึกออมเงินเพื่อที่จะรวย แต่ว่าเขาให้เรามองว่านิสัยสำคัญกว่าจำนวน มันเป็นการฝึกนิสัยทางการเงินของคุณต่างหาก และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีนิสัยในการออมเงินและรักการออม คุณจะรู้วิธีในการที่จะแบ่งเงินที่คุณได้จากรายได้ต่างๆมาออม อาจจะออมขั้นต่ำสัก 10% แล้วหลังจากนั้นก็เรียนรู้วิธีการสร้างทรัพย์สินค่ะ และที่สำคัญต้องแยกให้ออกด้วยนะคะ ว่าอะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สิน อย่าสร้างหนี้สินแต่ให้สร้างทรัพย์สิน หนี้สินก็คือสิ่งที่นำเงินออกจากกระเป๋าคุณนั่นแหละค่ะ ส่วนทรัพย์สินคือสิ่งที่นำเงินเข้ากระเป๋าคุณ ดังนั้นคุณต้องเลือกให้ดี ยิ่งช่วงที่ทำงานใหม่ๆ ในช่วงต้นปีแรก อย่าคิดที่จะสร้างหนี้สินเป็นอันขาด ไม่งั้นชีวิตคุณจะหายนะในช่วงท้ายอย่างแน่นอน ข้อที่2 เริ่มฝึกตัวเองที่การใช้จ่าย แน่นอนว่าคนเรามักจะมีความสามารถในการขยับรายจ่ายให้เทียบเท่ากับรายได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สมมุติว่าคุณมีเงินเดือนนะคะ 15,000 บาท คุณก็จะสามารถใช้ 15,000 บาทของคุณให้มันพอใน1เดือน จนกว่าเงินเดือนในเดือนต่อไปของคุณจะออก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเงินเดือนของคุณขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็น 20,000 หรือเป็น 30,000 บาท คุณก็จะสามารถขยับรายจ่ายในชีวิตของคุณให้คุณสามารถใช้จ่ายเงินใน 30,000 บาทนั้นพอดีใน1เดือนเช่นเดียวกันค่ะ หรือเผลอๆ บางคนอาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์เลย ที่ขยับรายจ่ายให้เทียบเท่ารายได้ได้ การบริหารการใช้จ่าย มันไม่ได้ทำให้เรารวยขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆ มันจะไม่ทำให้เราเดือดร้อนเรื่องการเงินดังนั้นคุณควรที่จะเริ่มในการบริหารจัดการการใช้จ่ายของคุณ มีเหลือก็ให้เก็บให้สะสม เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเมื่อไหร่จะเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นในชีวิต ข้อที่ 3 วางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด หลายคนคิดว่าการวางแผนเกษียณก็ต้องวางแผนตอนอายุใกล้ๆจะเกษียณสิ ทำไมต้องคิดตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน เหตุผลเป็นเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่อายุในวัยเกษียณไปแล้ว ประมาณ 70% ของคนไทย มีเงินไม่พอใช้หลังเกษียณค่ะ ก็เพราะพวกเขาไม่ได้วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า ไม่ได้คิดตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน และถ้าตอนนี้คุณทำงานล่วงเลยมาหลายปี และจนป่านนี้คุณก็ยังไม่เคยคิดเรื่องเกษียณ คุณก็ต้องเริ่มที่จะคิดตอนนี้แล้วนะคะ ข้อที่ 4 คุณต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับเรื่องร้ายค่ะ แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในชีวิตตอนไหน แต่ว่าการวางแผนที่ดี การสร้างการประกันความเสี่ยงเอาไว้มันก็จะดีกับชีวิตของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำประกันไว้ บางครั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรอใช้ประกันนั้น เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าชีวิตของเราจะอยู่ได้ยาวได้สั้นแค่ไหน คุณอาจจะทำเป็นประกันสะสมทรัพย์ ถ้าวันหนึ่งคุณยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ คุณก็สามารถเวนคืนเงินจำนวนนั้นออกมาใช้จ่ายได้ แถมเป็นเงินเก็บออมให้คุณได้ด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งมีเหตุฉุกเฉิน คุณก็จะสามารถได้รับความคุ้มครองจากประกันนั้นค่ะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณอยากจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณต้องดูแลใส่ใจสุขภาพของคุณให้ดี การที่เราดูแลตัวเองดี เราก็ไม่ต้องเจอความเสี่ยงว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อที่จะออกไปนอนโรงพยาบาลหรือไปเสียค่าประกัน หรือไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ดังนั้นเริ่มต้นดูแลที่ต้นเหตุ ดีกว่าไปแก้ปัญหาปลายเหตุค่ะ ข้อที่ 5 ลงทุนในความรู้ หากสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน สิ่งที่น่าสนใจหรือน่าลงทุนที่สุด คือการลงทุนในตัวเองค่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่หาเงินให้กับเราไม่ใช่ใครที่ไหน เครื่องจักรผลิตเงินที่มีมูลค่ามากที่สุด ก็คือตัวของเราเองค่ะ ดังนั้นคุณต้องลงทุนในความรู้ของคุณ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หาความรู้ใหม่ๆ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้เครื่องมือที่ทำให้คุณเรียนฟรีมีเยอะแยะมากมาย คุณสามารถนำสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ มาเป็นทรัพย์สินของคุณ ทรัพย์สินทางปัญญาของคุณนี่แหละ ที่มันจะมีคุณค่า ยิ่งคุณแบ่งปันความรู้ แบ่งปันในสิ่งที่ทรัพย์สินหรือว่ามูลค่าของคุณ ให้คุณค่ากับผู้อื่น คุณยิ่งจะได้รับกลับมาค่ะ ดังนั้นเลือกที่จะลงทุนในตัวเองก่อนเสมอนะคะ ข้อที่ 6 ลงทุนเพื่อกระแสเงินสด การลงทุนเก็งกำไรบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง คุณต้องศึกษาเรื่องความเสี่ยงให้ดีก่อน คนรวยหรือคนประสบความสำเร็จทุกคน เขาไม่มีทางลงทุนในสิ่งที่เขาไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น ถ้ามีใครมาบอกคุณว่านำเงินไปลงทุน แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วมันจะรวยง่ายๆ ถ้าแบบนี้คุณต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณจะโดนหลอก เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นการลงทุนเพื่อให้มีกระแสเงินสดเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องศึกษาให้ดีว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำ มันจะสร้างทรัพย์สินให้กับคุณได้จริงหรือเปล่า การสะสมทรัพย์สินหรือกระแสเงินสดที่ได้มานั้น มันจะดีและมันก็จะมากกว่ารายจ่ายของคุณ มันจะทำให้คุณมีอิสระทางการเงินได้ไวขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 7 คุณต้องบริหารจัดการเงินให้เป็นระเบียบ งบการเงินและบัญชีมันคือตัวแทนของการเคลื่อนไหวของเงินเราค่ะ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องเงิน เงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ จ่ายไปแค่ไหน บางคนมองข้ามเรื่องนี้ ถ้าเป็นแบบนั้น โอกาสที่คุณจะมั่งคั่งแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าคุณจะต้องรู้หมั่นที่จะจัดทำงบการเงินของคุณอย่างน้อยประจำทุกๆ 6 เดือน คอยติดตามเป็นประจำทุกเดือนได้ยิ่งดี เพื่อให้คุณมั่นใจว่าการใช้จ่ายเงินของคุณมันยังอยู่ในลู่ของความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 8 รวยไม่ได้ถ้าให้ไม่เป็น ใช่ค่ะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรวยไม่ได้ถ้าคุณให้ไม่เป็น ความมั่งคั่งเริ่มต้นได้จากความรู้สึกในใจค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มแบ่งปัน คุณให้ผู้อื่นได้ แปลว่าคุณมีเหลือเฟือ คุณมีมากพอ คุณจะกลายเป็นคนรวยในทันที เห็นไหมคะ ตอนนี้เรายังมีไม่มาก เราก็แบ่งปันเท่าที่เราจะให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักให้ ความรู้สึกเหลือเฟือมันจะเกิดขึ้น ซึ่งตรงกันข้าม ต่อให้ให้มากแค่ไหน ก็ยังเป็นคนจน ถ้าหากจิตใจของคุณไม่เอื้อเฟื้อ จงเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ 9 คุณต้องเป็นคนที่มีความคิด คิดแล้วเมื่อไหร่คุณต้องลงมือทำ ลงมือทำแล้วคุณถึงจะมีค่ะ ความคิดที่ดีจะพาชีวิตไปสู่แนวทางที่ดี แค่คิดก็ไม่มีทางสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ดังนั้นคิดแล้วลงมือทำ แล้วก็จะมีในแบบที่เราคิดได้ คุณจะมีในสิ่งที่คุณคิด คุณจะมีในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณจะมีในสิ่งที่คุณได้หว่านเมล็ดเอาไว้ เมล็ดนั้นถึงจะเกิดแล้วก็งอกเงย ถ้าคุณมัวแต่คิดในหัวไม่ทำสักที คิดแต่ว่าจะปลูกต้นนั้นต้นนี้แต่ไม่ยอมเอาเมล็ดไปหว่าน มันก็ไม่งอกเงยค่ะ ดังนั้นข้อที่ 9 เขาจึงบอกว่า คุณคิดแล้วลงมือทำแล้วคุณถึงจะได้รับหรือคุณถึงจะมีในสิ่งที่คุณต้องการ เห็นไหมคะ กฎทองทั้ง 9 ข้อนี้ คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ และเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่งคั่งค่ะ